สู้สองนิ้วนี่ล่ะมีเอ้ย
อืม
สู้กล้าให้เพิ่นเนี่ย
เอ๊ะ คนมากองไว้เด้อ
อ่ะมาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นหลกกล้านะครับ พี่น้องครับ ผลทั้งบนเพิ่นก็หลกกล้าแล้วเรียบร้อยแล้ว มัดเรียบร้อย
ส่วนผู้นำตามเขาทั้งนั้น
ครับ หลกยากบ่ครับกะ
บัวครับง่ายอยู่
ง่ายๆเลยบ่ขึ้นง่ายๆเลยเนาะ
อืมมันบ่ค่อยขาด
อืม คันหลกยากนี่มันสิขาดแม่นบ่ครับ
แม่น แม่น
โอ้เพิ่นเพิ่งดำนาขึ้นบ่ครับว่าหั่น
แม่นไปกินเขา
โอ้เพิ่นสิมาดำต่อบ่เนี่ย
มันขึ้นมารถบายพุ่นละมันมา
รอบบ่ายจังสิมาดำต่อบ่
แม่น
ดำงานใดครับบัดนี้
ผมบ่ฮู้เลยตัวนี้
อืม ครับ
มึงกินข้าวบ่ เอ้ากินข้าวบ่ เที่ยงแล้วบ่ เนี่ยกินสบายพุ่น
นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นวิธีการหลกกล้านะครับ เป็นวิธีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ในการทำมาหากินนะครับหลกกล้าครับ พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นหลกกล้าครับมื้อนี้
จากนี้ไป เดี๋ยวมือนี้จากกูแล้ว